สวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังชมรายการเจาะลึกการเมืองท้องถิ่น วันนี้วันพุธที่ 27 มีนาคม 2556 ครับผมวิเทียนมุตตามระครับ
ครับตะเกิงสมทรัพย์นะครับวันนี้นะฮะเราจะมีแขกพิเศษในรายการซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ย
ครับ
ถ้าดูเฉพาะหน้าตาเนี่ยนะฮะนึกว่าเพิ่งลงรับสมัครเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะฮะแต่พอบอกประวัติแล้วนะ
ครับ
เล่นการเมืองมา30 ปีแล้วอ่ะ
ครับเดี๋ยวก
ใครจะเชื่อ่
อนแนะนำท่านเนี่ยนะครับเราทำมาหากินก่อน
ขายของ
<laughs> นะครับ
<laughs> นี่
ก็สำหรับท่านที่สนับสนุน Blue Sky นะครับ คุณตะเกิงจะขายกาแฟ
กาแฟบลูสกาย
แบบ 3 in 1 นะครับ
3 in 1 นะฮะนี่ตอนบ่ายๆนี่ดื่มซะหน่อยก็ดีนะ
ครับแต่เราขายเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับแพ็คที่เห็นอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
แพ็คละ119 บาท
ครับ
นะครับนอกจากนั้น Blue Sky ยังมีสินค้าอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกน้ำยาถูพื้นกระปุกออมสิน
แต่ว่าวันนี้จะขายเสื้อเป็นพิเศษ
คือเราสองคนนี้พยายามขายเสื้อเป็นพิเศษเพราะเราต้องรับผิดชอบขายให้หมด <laughs> นะครับแล้ว
ขายไม่หมดควักกระเป๋าเอง
2 วันที่ผ่านมานี่เพิ่งขายไปได้แค่30 ตัวมั้งครับ
2 วันแค่30 ตัวเหรอดีแล้วตัวละตั้ง
แค่ ผู้ชมเราไม่น่าจะมีแค่30 คนนะครับ
ครับ
ดูทีวีเราก็ช่วยโทรมาสนับสนุนสินค้า Blue Sky ที่ 023080555 นะครับ
ครับ
023080555
คือตอนนี้เนี่ยเสื้อก็คือว่าตัวละ500 บาทนะฮะเป็นเสื้อที่ผ้าร่มอย่างดี
ครับ เป็นผ้าอย่างดีครับโปร่งแล้วก็ข้างในมีซับในใส่สามารถจะใส่เดินลงพื้นที่ใส่เดินไปงาน
ครับ
ได้สบายๆนะครับผม
เมื่อวานในตอนเย็นนะ <coughs> ผมทดลองไปใส่เดินที่สยามสแควร์
ถูกตีหัวไหมคุณตะเกิง
ตอน 5 โมงเย็น เดินกลางแดดเลยนะ
ครับ
เด็กคงบอกบ้าเปล่ามาใส่เสื้ออย่างเงี้ยเดินแต่มันก็คือทดลองดูอยากทดลองดูว่ามันร้อนขนาดไหนนะซึ่งโอเค
สบายไหม ฮะ
คือโอเคคือว่าร้อนแต่ไม่ใช่จึงแบบว่าเหงื่อซกอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือว่าพอสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ถือว่าผ่านการทดสอบ
ครับ
การเดินกลางแดดนะ
ฮะ
ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับที่
ครับ
023080555 นะฮะ
ครับ
ครับ
ทีนี้กลับมาที่ประเด็นที่คุณทะเกิงเกริ่นไว้นะครับวันนี้เรามีแขกพิเศษประจำรายการนะครับท่านเป็นสจ.2 สมัยเข้าสู่วงการการเมืองของไทยเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
28 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปี 35 เป็นในขณะที่เป็นประธานสภาจังหวัด ก็มาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรกนะครับรวมแล้วเนี่ยท่านอยู่ในวงการการเมืองมาถึงเกือบ30
ครับ
ปีนะครับ
ลงเป็นสสครั้งแรกพร้อมกันกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ใช่ครับสมัยปี 35 นะครับ
ครับ ครับคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนิพนธ์ครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราเกริ่นไปว่าท่านเป็น ทำการเมืองมาเกือบ30 ปีนะครับตั้งแต่ปี26ตั้งแต่ปี 28 ตอนนั้นท่านอายุ26
ครับ
ปี
26 ปีผมเริ่มไปลงพื้นที่เนี่ยปี 2527
ครับ
ครับ
แล้วเลือกตั้งต้นปี 2528 แล้วก็เป็นสมาชิกสภาจังหวัดมาในขณะนั้นก็เป็นมา2สมัยครับ
ครับ
ครับ
2528 และมาเลือกอีกครั้งหนึ่ง 2533
ตอน
คิดยังไงที่เรียนกฎหมายมานะฮะแทนที่จะไปเป็นนักกฎหมายไปเดินเส้นทาง ยุติธรรมไปจนถึงศาลเป็นทนายอะไรไปเนี่ยนะฮะ เล่นการเมืองเลยมันหอมกลิ่นอะไรขนาดนั้น
<coughs> คือตอนที่ เรียนมัธยมเนี่ย
ครับ
ก็สนใจการเมืองตั้งแต่มัธยมแล้ว
โอ้
ขณะนั้น
โห
ผลพวงของ6ตุลาเนี่ย
ครับ
ผลพวงของ14ตุลา มันทำให้เราซึมซับ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงในขณะนั้น
อืม
แล้วก็โรงเรียน ที่เรียนคือโรงเรียนมหาวชิราวุธเนี่ย
ครับ
ก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ ตั้งกลุ่มขึ้นมาตั้งพรรคการเมืองในโรงเรียนเลยผมก็ตั้งพรรคเยาวชนก้าวหน้า
ครับครับ
รวมเพื่อนๆสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนกัน
ครับ
ตั้งแต่มศ.4 ผมเป็นหัวหน้าพรรค ในโรงเรียนมหาวชิราวุธชื่อพรรคเยาวชนก้าวหน้า
ครับ
แล้วก็มาเป็นประธานนักเรียนมาเรียนรามคำแหงก็มาอยู่ใน <coughs> กิจกรรมในมหาลัยมาตลอด
ครับ
อยู่กลุ่มนักศึกษา7คณะเดิมแล้วก็มาอยู่ชมรมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็มาเป็นประธานรามทักษิณ
ครับ
ครับ
เรียนจบก็มาต่อเนติบัณฑิตไทย
ครับ
เรียนจบกฎหมายรามคำแหงแล้วก็มาต่อเนติบัณฑิตไทยจบเนติบัณฑิตไทยก็ไม่เคยสมัครรับราชการ
ต่อเนครับ
ครับ
ไม่เคยทำหน้าที่ทนายความ
ก็ ไม่เคยทำหน้าที่ทนายความอยู่
ทำได้ครับ
ก็ หลังจากนั้นก็ ในขณะนั้นผมเป็นประธานกลุ่มยุวะประชาธิปัตย์ที่กรุงเทพเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็ <coughs> ไปสมัครสจ
ครับ
เป็นประธานกลุ่มยุวะก็ทำงานให้กับพรรคอยู่กับผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยฮะ
ครับ
หลายท่านแล้วก็ท่านก็บอกว่าไปสมัครสจก็ไปสมัครสจผู้ใหญ่ก็ วันเลือกตั้งท่านผู้ใหญ่ในขณะนั้น
อ่า
ทั้งท่านเสนันท่านบัญญัติท่านวีระก็ไปรออยู่ด้วยที่โรงแรมสมิลาในขณะนั้น
ครับ
ครับครับ
ก็ <coughs> เป็นสจ ก็มาติดตามท่านอำนวยสุวรรณคีรีมาติดตามพลเอกหารก่อน
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งขณะนั้น
ใต้ร่มเย็น
ใช่มาอยู่เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์มาเป็น
อ๋อหลังจากที่ออกจากใต้ร่มเย็น
อ๋อหลังจาก
ออกจากใช่ฮะ
มาแล้วครับ
<coughs> ก็ไปอยู่กับท่านสสอำนวยเป็นผู้ช่วยสสอำนวย แล้วก็ในที่สุดพรรคก็มีมติให้ลง
ครับ
เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
ในปี35
2535
ครับ
ครับ แป๊บเดียวก็ 20
พรรคมีมติให้ลงตั้งแต่ปี 2533 แต่ว่า
ครับ
31อะฮะแต่ว่าในขณะนั้นมันก็ติดขัดกันนิดหน่อย
อืม ครับ
ครับ
ไม่พร้อมก็มาลง35
อะไรที่ทำให้ คิดที่จะกลับไปสัมผัสการเลือกตั้งท้องถิ่นอีกหลังจากที่มาอยู่ระดับชาติแล้ว20ปี
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยมันเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศเรา
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยในวันที่เขาก่อตั้งพรรคเมื่อปี 2489 6 เมษายน 2489 เขาประกาศก่อตั้งพรรคแล้วก็ประกาศอุดมการณ์ของพรรคอุดมการณ์ข้อที่
ครับ
5 เขียนไว้ชัดเจน ว่าพรรคจะกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น
คือ ครับ
ให้มากที่สุดเพราะว่าไม่มีใครรู้ปัญหาของท้องถิ่นดีไปกว่าคนในท้องถิ่นเอง
ครับ
นั่นคือคนในพรรคประชาธิปัตย์คิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เกือบจะ70 ปีแล้วฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ประชาธิปัตย์เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย ประชาธิปัตย์จะทำเรื่องกระจายอำนาจ
อืม
กฎหมายเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยประชาธิปัตย์เป็นคนเสนอในขณะนั้น
ครับ
ท่านสวินไพศาลนี่เป็นคนผลักดัน
ครับ
แล้วต่อมา <coughs> ก็มาถึงยุคที่ท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเริ่มเป็นสสสมัยที่2แล้ว
ครับ
ครับ
35/1 35/2 ท่านชวนเป็นนายก ประชาธิปัตย์มาทำเรื่องกระจายอำนาจ ชัดเจนเลย
อืม
ทำสี่กระจายกระจายโอกาสกระจายอำนาจกระจายรายได้กระจาย ความเจริญไปสู่ชนบท
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำเป็นรูปธรรมในขณะนั้นทำกระจายอำนาจแรกก็คือยกสถานะ สภาตำบล ให้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะอบตเนี่ย
ครับ
ออกในสมัยประชาธิปัตย์ปี 37 2537 แล้วมาเลือกตั้งปี
อืม
2538 ครั้งแรกทั่วประเทศ
ครับ
แล้วต่อมาก็มายกสถานะ
ครับ
สุขาภิบาลให้เป็นเทศบาล
อืม
แล้วต่อมาก็มา ออกกฎหมายให้นายกอบจมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสวมหมวก2ใบเป็นทั้งผู้ว่าในฐานะหัวหน้าส่วนข้าราชการภูมิภาค
ครับ
นะฮะที่ไปอยู่ในภูมิภาคในจังหวัดนั้นๆ
ครับ
กับเป็นนายกอบจ ตอนหลังออกกฎหมายในปี 40 41 ช่วงนั้นนะฮะ ให้ <coughs> นายกอบจมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งในขณะนั้นให้สจมาเลือกกันว่าใครจะเป็นนายกอบจ
อืมอืม
ต่อมาเราแก้กฎหมาย ให้ได้มาซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นใหม่หมดเลย
ครับ
ในช่วงปี 42 41 42 เนี่ยครับให้ผู้บริหารท้องถิ่น มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแล้วก็เริ่มเลือกกันในปี 44 เป็นต้นมาเนี่ยฮะ
อืมที่
เพราะฉะนั้นกระบวนการการกระจายอำนาจเนี่ยจะเห็นว่าแนวทางนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสนับสนุนแนวทางนี้มาตลอด
ครับ
แล้วผมเองเนี่ย มาจากคนท้องถิ่นมาจากสจก็เคยเห็นบทเรียนเพราะสมัยผมเป็นสจเนี่ยมันไม่มีเงินเดือนนะครับสจสมัยผมเนี่ยมีเฉพาะเบี้ยประชุม
อืม ครับ
ครั้งละ200 ปีหนึ่งก็ประชุม2ครั้ง
อืมอืม ครับ
400ได้เบี้ยประชุมก็ยังเป็นเลย
ฮะ
เป็นครั้ง ในขณะนั้นก็ประชุมส่วนมากก็ผู้ว่าให้อนุมัติข้อบัญญัติจังหวัดที่เรียกว่างบประมาณนะฮะประจำปีแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็ต่อมาอีกประชุมอีกสักครั้งก็มาอนุมัติงบเหลือจ่าย
อืมอืม
ก็2ครั้งโดยมากปีนึงแค่นี้ครับ
ครับทีนี้เนี่ยนะผ่านไป20-30 ปี วันนี้เนี่ยนะฮะการเมืองท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย ถ้าดูจากจอของเราเนี่ยนะเราใช้คำว่าอำนาจใหม่การเมืองไทย คือท้องถิ่นเนี่ยจะกลายเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตของคนไทยในท้องถิ่นเนี่ยเยอะเลยนะคุณนิพนธ์เนี่ย เห็น สิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างถึงได้คิดที่จะลาออกจากการเป็นสมาชิกสสปาร์ตี้ลิสต์นะฮะแล้วก็จะไปลงเลือกตั้งอบจที่สงขลาเนี่ยเห็นโอกาสอะไรที่จะไปทำประโยชน์ในเรื่องนี้
ผมคิดว่าพอมานั่ง จากเป็นท้องถิ่นเดิมเนี่ยเราชอบท้องถิ่นอยู่แล้วไปสมัครสจในวันนั้นเนี่ยก็ในสมัยที่สจยังไม่มีเงินเดือน
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ติดไม่สนใจที่จะเป็นผู้พิพากษาไม่ติดใจที่จะเป็นอัยการหรือราชการ เราคิดว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันต้อง เป็นการพัฒนาเริ่มจากข้างล่างเนี่ยถูกต้องที่สุด
ครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนหลังพอมาเป็นผู้แทนเนี่ยมีโอกาสไปดูหันต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเลยครับ ว่าโดยหลักเนี่ยประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย เขากระจายอำนาจให้ท้องถิ่นไปทำไปดำเนินการทั้งนั้น
ครับ
ส่วนกลางเนี่ยจะทำอยู่เฉพาะ4ภารกิจหลัก1ก็คือเรื่องการป้องกันประเทศ
ครับ
การใช้กำลังทหาร
อืม
2ก็คือการต่างประเทศการเจรจาความเมืองทั้งหลายการออกพาสปอร์ตการออกหนังสือเดินทาง
ครับ
ก็เป็นเรื่องของส่วนกลางทำ3ก็คือเรื่องนโยบายเศรษฐกิจระดับมหภาค
ครับ
นะครับอันนี้ส่วนกลางทำ4ก็คือนโยบายการศึกษานอกจากภาคบังคับส่วนกลางอาจจะมาดำเนินการทำส่วนภารกิจอื่นนี่เขาจะให้ท้องถิ่นทำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเยอรมันซึ่งเยอรมันเนี่ยเป็นโมเดลที่มีความหมายมากในการกระจายอำนาจทุกเมืองมันเจริญเหมือนกันหมด
อืม
เพราะมันแข่งขันกันพัฒนา
ฮะ
แล้วญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากแพ้สงครามแล้วเนี่ยนายพลแม็กอาเธอร์เขาเป็นคนมาเขียนรัฐธรรมนูญญี่ปุ่น
ครับ
ก็มาระบุให้กระจายอำนาจให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ผมคิดว่าญี่ปุ่นส่วนนี้ก็ทำให้มีการแข่งขันกันพัฒนาเมืองทุกเมืองมันเจริญเท่าเทียมกันหมด
อืม ครับ
อันนี้ผมคิดว่าหลังจากที่เรามาทำกระจายอำนาจปี437เป็นต้นมาเราเห็นชัดเจนเลยว่า
ครับ
ชนบทไทยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากหลังจากที่เรากระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่น
เจริญ ครับ
ครับ
แต่ว่าผมมาเสียดายอยู่นิดนึงช่วงที่ มีการ <coughs> มีคมช.
อืม
แล้วก็มีไปแก้กฎหมายแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจที่จริงปี 42 เราออกกฎหมายแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจไว้ชัดเจนแล้ว
ครับ
ว่าภารกิจใดบ้างที่เราต้องโอนถ่ายโอนไปให้ท้องถิ่นทำซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด 245 ภารกิจ
ครับ
ครับ
ภารกิจไหนที่ถ่ายโอนได้ภายใน 5 ปีเขียนไว้ชัดเจนว่าให้ถ่ายโอนภายใน 5 ปี
ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่ภารกิจไหนที่มันมีปัญหาเยอะซับซ้อนมาก ต้องถ่ายโอนไปให้ท้องถิ่นภายใน 10 ปีคือจากปี 42 ภายในปี 52 ต้องถ่ายโอนให้หมด
ครับ
ใน
ครับ
245 ภารกิจแต่พอปี 49 เกิดคมช.แล้วก็ปี 50 สภานิติบัญญัติในขณะนั้นไปแก้กฎหมายฉบับนี้
อืม
เป็นไม่กำหนดเวลา ในการที่จะถ่ายโอนภารกิจไปให้ท้องถิ่น
อันนี้เพราะอะไรต้องการดึงไว้ยังส่วนกลางอยู่หรือว่าคิดว่าท้องถิ่นยังไม่พร้อม
ก็ เข้าใจว่าคนที่มีอำนาจในขณะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขามาจากข้าราชการประจำ
แล้วมองว่าท้องถิ่นยังไม่พร้อม
ยังมองอยู่อย่างนั้นแล้วยังมองว่าส่วนหนึ่งคือไม่เห็นด้วยในแนวคิดเพราะการกระจายอำนาจมันเป็นเรื่องของหลักคิด
ครับ
มันเป็นเรื่องของวิธีคิดแล้วก็เป็นเรื่องของหลักการด้วย
ฮะ
ในการที่จะคิดว่าจะพัฒนาประเทศแบบรวมศูนย์อำนาจไว้เหมือนเดิมไว้ที่ส่วนกลาง
ครับ
ครับ
หรือว่าจะกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่น
ครับ
ส่วนมากถ้าเรา ส่วนที่มาจากการเลือกตั้งเรามองว่าการเลือกตั้งก็คือการกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่น
ครับ
ครับ ที่ถ้าเกิดดูในข่าวเมื่อประมาณปีที่แล้วที่มติชนเคยลงไว้เนี่ยนะครับบอกว่าท่านนิพนธ์เนี่ยบอกว่าท่านไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากสละตำแหน่งสสมาลงสมัครนายกอบจสงขลาเคยถามว่าทำไมท่านถึงคิดว่านายกอบจสงขลาถึงควรจะเป็นท่าน
แต่มัน
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ในเมือง หลักๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันควรที่จะ ได้มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง อย่างกทมวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเราก็พัฒนากันมาจนกระทั่งว่าเดี๋ยวนี้เราถือว่าการเลือกผู้ว่าเนี่ยมันก็ทำให้หลายเมืองที่อยู่ชานเมืองเนี่ยเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า
เริ่มคิดว่าจะเลือกบ้าง
ทำไมเราไม่มีสิทธิ์เลือก
<laughs> ครับ
ทำไมคนปทุมธานีทำไมคน นนทบุรีทำไมคนสมุทรปราการไม่มีสิทธิ์เหมือนคนกรุงเทพไอ้
ครับ
ฮะ
นี่คำถามนี้จะเริ่มดังขึ้นทุกวัน
ครับ
ต่อไปนี้จะเริ่มดังขึ้นทุกวัน ผมคิดว่าบ้านเมืองมันมาถึงเวลาที่คิดว่า เราต้องพัฒนาจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบน
ครับ
เราก็ไม่ควรคิดว่าการพัฒนาประเทศมันควรจะเป็นการสั่งการจากข้างบนลงข้างล่างอีกต่อไป
แต่มันมีคำถามหนึ่งนะฮะซึ่งอาจจะต่อเนื่องไปจากการที่ สมัยคมช.หรือว่าสนช.ช่วงนั้นเนี่ยไปเบรกกฎหมายอย่างที่คุยกันค้างคือว่าทุกคนก็มองว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ย ที่พวกเราชอบพูดกันประจำนะมีโหดมีเลวมีดี
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการพูดถึงว่างบประมาณที่กระจายไปยังท้องถิ่นเนี่ย เป็นหลายแสนล้านบาทแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราเห็นในยุคแรกๆเนี่ยก็คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นที่ว่ามีการยิงกันในที่ประชุมนะฮะอันนี้ภาพนี้เห็นทุกวัน อันที่สองงบประมาณที่ได้ไปแล้วก็เห็นเรื่องของการก่อสร้าง สถานที่ใหญ่โตนะฮะในขณะที่ ในท้องถิ่นก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร ไอ้จุดเปลี่ยนผ่านจากการเอาเงินไปละเลงกันแล้วก็แย่งผลประโยชน์ ทะเลาะเบาะแว้งยิงกันฆ่ากันเนี่ยมันจะผ่านไปสู่สิ่งที่คุณนิพนธ์เห็นในต่างประเทศเนี่ยมันเริ่มจะออกดอกออกผลให้เห็นอย่าง
ผมคิดว่า ในที่สุดเนี่ยมันต้องเดินไปถึงจุดนั้น
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยตอนที่เราร่างกฎหมายผมอยู่ในคณะร่างกฎหมายด้วย
ครับ
วันที่เราคิดจะกระจายอำนาจเนี่ยใหม่ๆก็มีคนที่เขาไม่อยากให้มีการกระจายอำนาจเขาก็คัดค้านเขาก็หยิบยกเรื่องนี้มาเขาบอกยังไม่พร้อม
ครับ อืม ครับ
คนยังไม่มีการศึกษาพอยังใช้วิธีการที่เยี่ยมโหด
ครับ
ยังใช้เขี้ยวเล็บกันอยู่วันนั้นเถอะ
ครับ
ผมคิดว่าต้องแยกระหว่างหลักการ กับเรื่องตัวบุคคล อันนี้เราต้องแยกกันชัดเจน
ครับ
เราต้องยอมรับเราต้องยืนยันในหลักการที่บอกว่าการกระจายอำนาจเป็นหลักการพัฒนาประเทศที่ถูกต้องที่สุด
ครับ
ไม่ใช่การรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางอีกต่อไปแล้ว
อืมอืม
มันประเทศมันใหญ่โตภารกิจมันมากมายขึ้นทุกวันประชาชนมากขึ้นทุกวัน
ครับ
ไม่สามารถจะรวมศูนย์แล้วก็สั่งการได้อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องหลักการกระจายอำนาจนี่ถูกต้องส่วนเรื่องวิธีการให้ได้มาซึ่งผู้บริหารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรายอมรับว่ามันอาจจะผ่านกระบวนการที่เจ็บปวดบ้าง
ครับ
อันนี้เรายอมรับในวันที่เราร่างกฎหมายเรารู้ว่าปัญหานี้มีอยู่แต่เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งสังคมจะไม่ยอมรับคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้
ครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันสอบไปในทิศทางนี้ที่ถูกต้องที่สุดแต่ว่าประเด็นที่ผมห่วงใยมากก็คือประเด็นเรื่องที่คุณตะเกิงพูดว่ามันเริ่มคิด เรื่อง การแสวงหาผลประโยชน์จากการใช้งบประมาณอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราคิดว่าหลักธรรมาภิบาลก็ต้องเริ่มใช้มาจากการเมืองท้องถิ่น
ครับ ครับ
วันนี้การเข้าสู่อำนาจของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นในการเมืองไทยอยู่บ้าง
ครับ
เราบอกว่าการเมืองไม่ควรมีการซื้อเสียงเพราะถ้ามีการซื้อเสียงเข้ามามันก็มีการถอนทุน
ครับ
ครับ
มันอยู่ในวงจรอย่างนี้
ซึ่งตอนนี้มี
ผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นวงจรอะไรก็แล้วแต่ที่คนเรียกนะฮะ
ครับซึ่งตอนนี้มีการพูดกันชนิดที่ว่าหนาหูกันมากเลือกตั้งท้องถิ่นที่ไรก็บอกว่า เงินซื้อเสียงในเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเผลอๆมากกว่าซื้อเสียงสส
มากกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับถ้าเรายังใช้วิธีการอย่างนี้แล้วเราไม่ไปทำให้เกิดความคิดที่ถูกต้องขึ้นในท้องถิ่นเนี่ยวันข้างหน้า
ฮะ ครับ
เด็กคนเก่งๆที่เขาไปเรียนจบมา
ไม่มีทางได้เป็น
ไม่มีทางได้เป็นผู้บริหารท้องถิ่นไม่มีทางได้กลับเอาความรู้ความสามารถมาพัฒนาบ้านเกิดแผ่นดินเกิดของตัวเอง
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เราต้องช่วยกันทำถ้าเราคิด ทุกคนมีแต่คิดและทุกคนไม่ทำเนี่ยมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเพื่ออนาคต
ครับ
ของลูกหลานเราในวันข้างหน้าเพื่ออนาคตของบ้านเมืองเนี่ยอันนี้เราต้องช่วยกันทำหลักการมันถูกต้องแล้วแต่วันนี้การเข้าสู่อำนาจเราต้องไม่ยอมรับการใช้เงิน
ครับ
ครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดเราเจาะมาที่จังหวัดสงขลาเองเนี่ยนะครับท่านคิดว่า ปัญหาที่จังหวัดสงขลามีที่ต้องเร่งแก้ไขในขณะนี้มีอะไรบ้างครับ
ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดสงขลาวันนี้ต้องยอมรับว่าความพร้อมของจังหวัดสงขลาเนี่ยมันเป็นเมืองหลักที่สงขลาเป็นเมืองการค้าชายแดนนะถ้าพูดถึงเนี่ยเป็นเมืองท่าเลยเป็นทั้งเมืองศูนย์กลางราชการเป็นทั้งเมืองศูนย์กลางการขนส่งมีทั้งรถไฟรถยนต์รถทางเดินอากาศเรือมีครบหมด
เมืองท่า ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเมืองค้าชายแดนเนี่ยมีด่านในจังหวัดด่านศุลกากรเนี่ย
ครับ
ที่สงขลาถึง4ด่านเลยฮะ
ครับ
อืม
ด่านประดังเบซาด่านสะเดาแล้วด่านใหม่ที่กำลังก่อสร้างกันอยู่จะเปิดใช้ในเดือนหน้านี้ฮะ
มีท่าเรือน้ำลึกไหม
มีเป็นด่านท่าเรือน้ำลึกอีกด่านนึงคือด่านบ้านประกอบที่ตำบลประกอบที่อำเภอนาทวีซึ่งเปิดใช้แล้วในขณะนี้แต่ว่ายังไม่เปิดใช้อาคารถาวรอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ
ซึ่งเมือง4ด่านนี้ครับมูลค่าการส่งสินค้าเข้าการส่งสินค้าออกนำสินค้าเข้าเนี่ย ร่วม 7-8 แสนล้าน
เยอะมากนะ
ถ้ารวมอย่างทั้งหมดในช่วงที่ราคายางสูงขึ้นมากเนี่ยเกือบ9 แสนล้านแล้ว
ครับ
ในภาคใต้ทั้งหมดแต่ว่า4ด่านหลักมันอยู่ที่สงขลา
ครับ
คือบังเอิญเราพอบอกสงขลาแล้วก็นึกถึงอย่างหาดใหญ่
ครับ
ฮะ
ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องท่องเที่ยวแต่พอพูดถึงตัวเลขพูดถึง4ด่านนะฮะซึ่งเราก็รู้ว่ามีอยู่ที่นั่นจนลืมไปแล้วนะฮะ
ท่องเที่ยวเป็นหลัก ครับ
ตัวเลขนี่ น่าตกใจนะ
ครับ
7-8 แสนล้านที่มีการค้าขายอยู่ที่นั่น
ครับ ส่งออกนำเข้า
ถือว่าเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ไหม
เป็นใหญ่มากใหญ่มากของภาคใต้เลยครับสงขลาเป็นรายได้หลักของภาคใต้ผ่าน4ด่านนี้ด่านที่เหลือที่อื่นบ้างก็มีอย่างอาจจะไปมีที่เบตงบ้างโกลกบ้างไม่มากเท่ากับที่4ด่านหลักนี้แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเมืองหน้าด่านพอเมืองหน้าด่านเนี่ยเราจะทำอย่างไรวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความแออัดที่ด่านสะเดา
ครับ
นะครับความไม่พร้อมที่ด่านประกอบหรือว่าความแออัดที่ท่าเรือน้ำลึกสงขลาอันนี้ต้องคิดว่าในส่วนนี้พวกเรากำลังผลักดันกันอยู่
ครับ
ว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลที่แล้วก็ใช้งบไทยเข้มแข็งไปทำด่านที่สะเดาให้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่มีปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ไม่สำเร็จ900
ครับ
กว่าล้านจัดสรรให้ไปแล้วในสมัยท่านนายกทักษิณนายกอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ฮะ
ท่านจัดสรรงบไทยเข้มแข็งไปให้แล้ว
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เมื่อใช้ไม่ได้ในทันเวลาก็ตัดไปก็ใช้ได้ไป100 กว่าล้าน
ครับ
นะครับในการที่ปรับปรุงด่านใหม่บางส่วนก่อนมันมีเส้นทางใหม่ที่ต้องตัด
ครับ
อันนี้มันเกินศักยภาพท้องถิ่น
ครับ
จากสะเดาไปหาดใหญ่ไปท่าเรือน้ำลึกสงขลาเนี่ยกรมทางหลวงต้องไปวางโครงสร้างถนนสายนี้ใหม่เพราะวันนี้กาญจนวนิชมันเต็มหมดแล้ว
ครับ ซึ่งอันนี้ก็
มันแออัดมาก
ถ้าสมมติว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยทำก็สามารถที่จะประสานงานเชื่อมกันได้
เชื่อมกันได้แล้ว
ทำให้ไม่มีไร้รอยต่อได้
ท้องถิ่นเนี่ยต้องไปดูแลเรื่องหลักๆที่ความเข้มแข็งของสงขลามีอยู่
ฮะ ครับ
การวันนี้ท้องถิ่นเดิมเนี่ยจะมีทำงานหลักอยู่3อย่างใช่ไหมคุณตะเกิง
ครับ
ครับ
คือ1ทำเรื่องให้มีไฟฟ้าใช้
ครับ
ทำถนนหนทางให้ดีแล้วก็ให้มีน้ำใช้
น้ำไหล ไฟสว่างทางดี
ครับ
น้ำไหลไฟสว่างหนทางดีหลักๆเขาพูดกันอย่างนี้เรื่องท้องถิ่น
ครับ
ครับ
เราคิดว่าอย่างนี้มันไม่พอวันนี้มิติเรื่องปากท้องของประชาชนเนี่ยเรื่อง
ครับ
การทำให้เกิดรายได้ขึ้นในครอบครัวลดรายจ่ายในครอบครัวอันนี้ท้องถิ่นต้องเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาลดรายจ่ายได้ท้องถิ่น ต้องรับผิดชอบในสิ่งใดไปได้ท้องถิ่นต้องทำ
ครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ซึ่งเป็นจุดที่เข้มแข็งมากในสงขลา
ของสงขลา
ทั้งสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์เกษตรกลุ่มสัจจะออมทรัพย์หรือสหกรณ์อย่างอื่นเนี่ยสงขลานี่เทียบจะเรียกว่าประกาศวันนี้คำโตได้เลยเป็นเมืองหลวงสหกรณ์หรือว่าเป็นเมืองสหกรณ์เลยก็ยังได้เพราะ
ครับเดี๋ยวครับ
สหกรณ์เกษตรเนี่ยเยี่ยมมากเข้มแข็งมาก
เข้มแข็งมาก เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อเบรกหน้านะฮะเช่นเรื่องการเมืองท้องถิ่นกรณีที่
ครับ เราพักสักครู่นะครับ
มีข้อขัดแย้งอย่างถึงขั้นมีคดีฆาตกรรมนะฮะเรื่องโครงการกระเช้าซึ่งตอนนี้
ครับ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมที่นั่นนะครับ
สิ่งแวดล้อมนะฮะ และอีกคำถามหนึ่งว่าจะมาถามเหมือนกันเพราะว่าคุณนิพนธ์พูดตั้งแต่ต้นว่าการกระจายอำนาจเนี่ยในเยอรมันในญี่ปุ่นเนี่ยเมืองต่างๆมันเจริญเท่ากันหมดเพราะแข่งขันกัน
ครับ ฮะ
ก็เลยจะถามเล่นๆไว้ก่อน อย่างที่ผมบอกว่าที่สุรินทร์เนี่ยเขาก็จะมี Elephant World
ฮะ
นะฮะขนาดใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
ที่บุรีรัมย์ตอนนี้มีสนามปราสาทสายฟ้าแล้วนะแล้วก็จะมีสนามแข่งรถสุดหนึ่ง
ครับ ครับ
มันก็จะกลายเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์บวกกันเนี่ยอีสานใต้เนี่ยจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่
ครับ
วิชั่นของคุณนิพนธ์บุญญาวณีนะฮะมีทีมฟุตบอลนะฮะเหมือนกับปราสาทสายฟ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ วัวชนยูไนเต็ด
โอกาสที่สงขลาเนี่ยนะจะกลายมาเป็น จังหวัด ซึ่งจริงๆก็ใหญ่อยู่แล้วนะใหญ่กว่า2จังหวัดนั่นก็คือหาดใหญ่นะจะมีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาถามกัน
ครับเดี๋ยวสักครู่เรากลับมานะครับพักกันสักครู่ครับ
นะครับ